ท่าน สาธุชน ผู้มีความสนใจในธรรม ทั้งหลาย การบรรยายปาฐกถาธรรมในครั้งนี้ ก็เป็นการบรรยายในชุด ที่ว่า ปรมัตถธรรมกลับมา โลกาสว่างไสว ต่อไปตามเคย แต่มีหัวข้อย่อยเฉพาะในวันนี้ ว่า จะพ้นจากทุกข์ นั้นต้องพ้นจากสุขด้วย ท่านอาจจะสังเกตลักษณะ ความเป็นปรมัตถธรรมได้ ในหัวข้อนี้ นั่นคือ จะพ้นจากทุกข์นั่นต้องพ้นจากสุขด้วย ศีลธรรมกลับมาโลกาสงบเย็น ปรมัตถธรรมกลับมาโลกาสว่างไสว ให้มันต่างกันอย่างไรขอได้พิจารณาดู ศีลธรรมกลับมาโลกา สงบเย็น แต่มันยังมี ตัวตนมันยังไม่สว่างไสว แต่เมื่อปรมัตถธรรมกลับมา ไม่มีตัวไม่มีตนไม่มีความยึดมั่น อุปาทานหรืออวิชชาโลกาจึงจะสว่างไสว หมายความว่าได้เพิ่ม คุณค่าขึ้นมาอีกอย่างหนึ่ง จากการสงบเย็น มาเป็นการสว่างไสว นับว่าสมบูรณ์ ศีลธรรม หรือธรรมะในระดับศีลธรรมนั้น ยังมีตัวตนพูดกันอยู่อย่างมีตัวตนอย่างบุคคลมีตัวตน ถ้าเป็นปรมัตถธรรมพูดกันอย่างไม่มีตัวตน อีกระดับหนึ่ง จะพูดกัน ง่ายๆก็พูดว่า ศีลธรรมยังเป็นเรื่องในโลก ปรมัตถธรรมเป็นเรื่องเหนือโลก ความสงบเย็นนั้นอาจจะไม่สว่างไสว ก็ได้ ควรจะแน่นอนว่า สงบเย็นอย่างมีความสว่างไสว ด้วยเหตุนี้แหละ จึงเกิดหัวข้อ บรรยายขึ้นมาว่า จะพ้นจากทุกข์นั้น ต้องพ้นจากสุขด้วย และเป็นปรมัตถธรรม ที่จะได้กล่าวต่อไป ในชั้นแรกนี้เรามาพิจารณาดูปัญหาเฉพาะหน้า ในโลกหรือในบ้านเมืองของเรา ตามสถิติที่ประกาศกันอยู่เวลานี้ปรากฏว่า โรคประสาทได้เพิ่มขึ้น ความวิกลจริตก็ได้เพิ่มขึ้น นี่ มันเป็นเรื่องที่เป็นไปตามกฎของอิทัปปัจจยตา คือว่าปัจจัยแห่งโรคประสาทมันได้เพิ่มขึ้น ปัจจัยแห่งความวิกลจริต มัน ได้เพิ่มขึ้น ตามกฎของอิทัปปัจจยตามันก็ต้องมีโรคประสาทหรือโรควิกลจริตเพิ่มขึ้น อิทัปปัจจยตาเป็นหัวใจพุทธศาสนาที่ทุกคนจะต้องทราบ ความเจริญในทางวัตถุนั้นเจริญอย่างที่เรียกว่ากำลังวิ่งไปทีเดียว จนคนตามวิ่งตามนั่นวิ่งตามไม่ทัน เรียกว่าตามความเจริญก็ไม่ทันวิ่งตามความสุขก็ยิ่งไม่ทัน คือไม่มีความสุขที่จะให้เป็นผลเกิดขึ้น มันเกิดความทุกข์ ตามหลัง มาเรื่อยไป วิ่งไล่ ตามความสุขมันก็เกิดความทุกข์ไล่ตามหลังมาเรื่อยไป วิ่ง ตามกันจนหอบ จนเหนื่อยอยู่ทุกคนในโลก โลก จึงมีลักษณะเปลี่ยนแปลง เป็นอย่างมาก เนื่องมาจากความเจริญทางวัตถุนั้น ในโลกกำลังสร้างปัจจัย แห่งสิ่งที่เรียกว่าความสุข โดยไม่ได้รู้ว่ามันนำมาซึ่งความทุกข์ มองเห็นแต่ปัจจัยแห่งความสุขจะได้ความสุขก็แข่งขันกันสร้าง ในลักษณะที่ว่าแข่งกันกับเทวดาทีเดียว ตามที่รู้เรื่องเทวดามาอย่างไร ก็พยายามที่จะสร้างความสุขแข่งกับเทวดา แต่แล้วมันได้ผลตรงกันข้าม คือมันได้ผลกลับมาเป็นความทุกข์ เพราะว่าการสร้างความสุขชนิดนั้น มันเพิ่มการยึดมั่นเรื่องตัวกูของกู มันเต็มไปด้วยความรู้สึกแห่งตัวกูของกู เมื่อจะหาความสุข ก็ว่าหามาเพื่อตัวกู ครั้นได้ความสุขมาแล้วมันก็ว่าเป็นความสุขของตัวกู ตัวกูมันก็เลยกัดเอากัดเอา นี่มันกลายเป็นการ เพิ่ม ความทุกข์ไปเสียอย่างนี้ ทุกคนลองหานกเขามาเลี้ยงไว้สักตัวหนึ่ง ให้มันร้องตะโกนอยู่เสมอว่ากูของกูกูของกูกูของกู ซึ่งจะฟังเป็นคำล้อเลียนหรือด่าก็ได้ หรือจะฟังเป็นคำสอนก็ได้แล้วแต่จะตีความหมายกันอย่างไร นี่แหละ ท่านทั้งหลายที่กำลังสร้าง ปัจจัยแห่งความสุข เพื่อแข่งกับเทวดา ควรจะได้สำนึกกันไว้ ที่นี่ก็จะดูกันถึงความจริง ต่อไปอีกชั้นหนึ่ง คือความจริงที่ว่า แม้ว่าจะได้เป็นเทวดา ปัญหาก็มิได้ลดลงปัญหา ความยุ่งยากลำบากนานาประการก็มิได้ลดลงแม้ว่าจะได้เป็นเทวดายิ่งเพิ่มปัญหา เพราะเหตุว่า ตัณหามันไม่ได้ลดลง แต่มันกลับเพิ่มขึ้น ตัณหาในการแสวงหา ในการได้มาในการเสวย ในการ ยึดครองกักตุนสะสม ตัณหาไม่ได้ลดลงตัณหากลับเพิ่มขึ้นยิ่งเป็นเทวดา ตัณหายิ่งเพิ่มขึ้น ความหลงไหลในความสุขก็เพิ่มขึ้น เพราะไม่รู้ตัว หลงไหลในความสุขโดยไม่รู้ตัวการหลงไหลในความสุขนั่นแหละ คือตัวความทุกข์สังเกตดูให้ดี ได้ความสุขมาหลงไหลนั่นแหละคือตัวความทุกข์ จิต มิได้รอดจากเงื้อมมือของโลภะโทสะโมหะแต่ประการใด ยิ่งหลงไหลในความสุขก็ยิ่งเพิ่มโลภะโทสะโมหะมากขึ้น โลภะที่อยากจะได้มันก็มากขึ้น เมื่อไม่ได้มันก็ขัดใจเป็นโทสะมากขึ้น แล้วก็อยู่ด้วยความหลงไหลในลักษณะนี้ตลอดเวลา ในจิตใจของคนชนิดนี้มันเต็มอัดอยู่ด้วยความกลัว ความกลัวว่าจะพรากจากของกูของกูที่เป็นที่น่ารักน่าพอใจ ในจิตใจเต็มอัดอยู่ด้วยความกลัวว่าจะพรากจากของกู นับตั้งแต่ไม่ได้ก็กลัวว่าจะไม่ได้ ครั้นได้มา ก็กลัวว่าจะพรากไปจากของกูจะจากกัน เขาระแวง ว่า จะมีความวิบัติอันร้ายแรงโดยไม่คาดฝัน เขามีแต่ความระแวงรบกวนจิตใจว่าจะมีความวิบัติอันร้ายแรง โดยมิได้คาดฝัน ดังนั้น จิตจึงฟุ้งซ่านอย่างสุดเหวี่ยง อยู่ตลอดเวลา ประสาทไวจนกลายเป็นคนประสาทไวในการที่จะสะดุ้ง สะดุ้งได้ง่ายเกินไปนึก เพียงแต่นึกมันก็สะดุ้ง ไม่มีความสงบสุขเลย ผลต่อไปก็คือการเดินไปอย่าง อวิชชา อยู่อย่างอวิชชา ในที่สุดก็น้อมไปมีไสยศาสตร์ เป็นสรณะ อย่างน่าเวทนา เป็นที่น่าขบขันที่ว่าในยุคแห่งปรมาณู มันก็ยังเต็มไปด้วยไสยศาสตร์หรือคนหวังเพิ่มไสยศาสตร์ หวังพึ่งไสยศาสตร์กันมากขึ้น นี่ไสยศาสตร์จึงระบาดอีกครั้งหนึ่งอีกยุคหนึ่งอย่างน่าเวทนาสงสารโลกนี้เสียจริงๆ อีกทางหนึ่งก็นำไปสู่ความเป็นทาสของยาเสพติด เสพติดทั้งทางวัตถุและทั้งทางจิต เสพติดชนิดเฮโรอีนเป็นต้นก็เป็นเรื่องทางวัตถุหรือทางร่างกาย ความหลงไหลมัวเมาในความสนุกสนานอร่อยตามแบบของวัตถุที่เจริญนี่ก็เป็นยาเสพติดทางจิต ทั้งกายและทั้งจิตตกเป็นยาเสพติด เสียทั้งสองอย่างอย่างนี้แล้วคิดดูเถิดว่า จะมีอิสรภาพเสรีภาพสำหรับความสุขสงบเย็นกันที่ตรงไหน นี่แหละ <coughs> คือสิ่งที่ เราจะต้องสังเกต ให้รู้จักการเจริญทางวัตถุ เจริญทางวัตถุ จนถึงกับว่า จะสร้างความสุขแข่งกันกับพวกเทวดา เทวดาตามที่คนทั่วไปรู้เรื่อง ถือเป็นเรื่องที่ รับรู้กันทั่วไปว่าในสวรรค์นั่นมีความสุขมีความสุขอย่างยิ่ง แม้ว่าจะเป็นสุขทางกามารมณ์ มันก็จะเป็นเรื่องทางวัตถุ แม้จะไม่เป็นเรื่องทางกามารมณ์มันก็ยังเป็นเรื่องทางวัตถุ เช่นรูปพรหมอาศัยความยินดีในรูป เป็นที่ตั้งแห่ง ความสุข นี่ มันก็ไม่พ้นไปจากอำนาจของวัตถุ อ้าวที่นี่ก็มาถึง ข้อที่ว่า จะพ้นจากความทุกข์ นั่น เป็นสิ่งที่ต้องพ้นจากความสุขด้วย จะพ้นจากความทุกข์นั้นต้องพ้นจากความสุขด้วย นี่เป็นข้อที่จะต้องพิจารณากันให้ลึกซึ้งสุขุมละเอียด ดูที่ความทุกข์ ความทุกข์เกิดมาจากความกระหายต่อความสุข ความกระหายต่อความสุขมันก็เป็นทุกข์แล้ว ครั้นได้ความสุขมาแล้วก็หลงไหลหลงไหลมัวเมาอยู่ในความสุข ยึดมั่น ในความสุขโดยความเป็นของกู นี่เรียกว่ามันเป็นความสุข ชนิดที่มาทำให้เกิดความทุกข์ สำหรับคนธรรมดาสามัญหรือชาวโลกปุถุชนทั่วๆไป ได้ความสุขมาสำหรับจะหลงไหลให้เกิดความทุกข์นอนไม่หลับ นอนหลับยาก กระวนกระวายอยู่ในเรื่องของความสุขรักษาความสุข มันจึงมีความหนัก คือหนักอกหนักใจ ในการแบกความสุข และแบกทั้งความทุกข์ มันมีการแบกทั้งสุขและทั้งทุกข์ ชื่อว่าการแบกแล้วก็เป็นทุกข์ทั้งนั้น มันเป็นการแบก ของหนัก ทั้งในแง่ของความสุขและแง่ของความทุกข์ ไอ้ความทุกข์เนี่ยมันเป็นของหนักที่มันขบกัดหรือมันสาปแช่งมันด่าทอ อยู่ตลอดเวลา ความทุกข์เป็นของหนักที่สาปแช่ง แต่ความสุขมันก็เป็นของหนักที่มีดนตรีอันไพเราะขับกล่อม ก็ลอง คำนวณในเรื่องนี้ด้วยดีว่า ความทุกข์นี่มันเป็นของหนักหนักหนัก แต่มันขบกัดและสาปแช่ง ไอ้ความสุขนี่มันก็เป็นของหนักหนัก หนัก แต่มันมีดนตรีที่ไพเราะขับกล่อมหรือหลอกลวงอยู่ตลอดเวลา คนจึงแบกเอาไว้ทั้งของหนัก ที่เป็นการสาปแช่งและของหนักที่เป็นดนตรีอันไพเราะอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นเมื่อจะพ้นเสียจาก ทุกข์และสุข จึงต้องวาง มันจึงจะเป็นสุขที่แท้จริงพ้นเสียจากทั้งทุกข์และทั้งสุขจึงจะเป็นสุขที่แท้จริง นี่เป็นหัวข้อสำคัญที่จะต้อง ระวังสังวรสังเกตศึกษาแจ่มแจ้งประจักษ์แก่ใจ บนสวรรค์นั่น ยุ่งยากเหมือนละครโรงใหญ่ ลองคำนวณดู บนสวรรค์นั่นยุ่งยากเหมือนละครโรงใหญ่ แต่คนก็ยิ่งชอบสวรรค์ชอบจะไปอยู่ในสวรรค์ชอบจะไปคลุกคลักอยู่ในสวรรค์ หลงไหลในความอร่อยอร่อยทางเนื้อหนังทางเนื้อหนังคำนี้หยาบคายมาก หลงไหลในความอร่อยอร่อยทางเนื้อทางหนังหรือทางวัตถุ คนพวกนี้ จะกลัวนิพพาน อย่างยิ่งคือกลัวความสงบสุข ชนิดที่ไม่มีตัวตน กลัวความหมดตัวตนกลัวความหมดตัวตน คนพวกนี้กลัวนิพพานคือกลัว ความหมดตัวตน เมื่อพูดถึงเรื่องหมดตัวตน ไม่ยึดถือตัวตน คนธรรมดาก็สะดุ้ง ยิ่งคนโง่แล้วก็ยิ่งสะดุ้งมากทีเดียว แต่พวกผู้รู้นั่นรู้สึกโล่งอกโล่งใจ พอได้ฟังเรื่องหมดตัวตนพวกผู้รู้นั่นรู้สึกโล่งอกโล่งใจสบายและเป็นสุข เปรียบเทียบกันให้ดีๆว่าพอพูดถึงเรื่องหมดตัวหมดตนคนธรรมดาก็สะดุ้ง แต่ผู้รู้นั่นรู้สึกโล่งอกโล่งใจไปที คือไม่มีความทุกข์ เราจะดูกันอีกครั้งหนึ่งว่า ทั้งทุกข์และทั้งสุขนี่มันสร้างปัญหา ทุกขเวทนา เวทนาที่เป็นทุกข์ มันก็สร้าง และเพิ่ม วิภวตัณหา เรื่องอยากทำลายอยากตายอยากไม่มีอยู่ เป็นวิภวตัณหา ส่วนความสุขเวทนามันก็สร้างและเพิ่ม ทั้งกามตัณหา และทั้งภวตัณหา มันอยากได้ในของอร่อยอร่อย แล้วก็มันอยากที่จะอยู่ มีชีวิตอยู่ สำหรับบริโภคของอร่อยอร่อย เป็นอันว่าเวทนาทุกชนิดมันเพิ่ม ตัณหา ทั้งสร้างและทั้งเพิ่มตัณหา และเวทนาชนิดไหน จะให้ความสงบเย็น เพราะมันเพิ่มตัณหาด้วยกันทุกๆเวทนา เมื่อยิ่งมีตัณหา มันก็ยิ่งมีอุปาทาน ยึดมั่นถือมั่น ในสิ่งที่เป็น อารมณ์ของตัณหา มันจึงสมัครใจแบกของหนัก เอาจิตใจเข้าไปรองรับ ปัจจัยแห่งตัณหาคือของหนัก จิตใจเข้าไปอยู่ภายใต้ แบกไว้ซึ่งของหนัก ทุกชนิด คิดดูเองก็จะเห็นได้ว่าการแบกของหนักนั้นเป็นทุกข์ ไม่ว่าเป็นของหนักชนิดไหน เป็นของหนักที่ขบกัดหรือของหนักที่เป็นดนตรีไพเราะ มันก็เป็นของหนักเมื่อเป็นของหนักมันก็เป็นทุกข์ ไม่ว่าจะเป็นทุกข์ตรงๆที่มันขบกัด หรือว่าเป็นทุกข์ที่มันหลงมา เป็นความทุกข์เพราะหลงอยู่ในความสุขแบกสุข แบกทุกข์ก็หนักแบกสุขก็หนัก ทุกข์โดยตรงก็มีทุกข์โดยอ้อมคือหลงอยู่ในความสุข นั่น มันก็ล้วนแต่เป็นทุกข์ คำนวณดูอย่างเด็กทารก คิดเลข ก็ได้ว่า พ้นทุกข์เดียวกับพ้นเสียทั้งสองทุกข์นั่นอันไหนจะดีกว่ากัน พ้นเพียงทุกข์เดียวกับพ้นเสียทั้งสองทุกข์นั่นอันไหนจะดีกว่ากัน พ้นเสียทั้งสองทุกข์ ย่อมดีกว่า ที่จะพ้นแต่เพียงทุกข์เดียวใช่ไหมเล่า ลองคำนวณดู ดังนั้น จะพ้นทุกข์ได้จริงพ้นทุกข์ได้เด็ดขาดพ้นทุกข์ได้สิ้นเชิง มันก็จะต้องพ้นจากความสุขเสียด้วย ถ้ายังอยู่ใต้อิทธิพลของความสุข ยังหลงไหลบูชาความสุข ยังมีความสุข เป็นความรู้สึก รุ่มรุมอยู่ในจิตใจ มันก็เป็นความไม่สงบ คือไม่ใช่ความสุขนั่นเอง ไอ้ความสุขนั่นมันกลายเป็นของหนักไปเสียแล้ว มันกลายเป็นสิ่งที่หลง รักหลงยึดถือ หลงแบกเอาไว้ แบกของหนัก แบกความทุกข์ มันน่าเวทนาสงสารสักเท่าไหร่ คนเราที่จะแบกทั้งของหนัก และแบกทั้งความทุกข์ จิตที่ว่างจากของหนัก ก็คือไม่แบกไว้ทั้งสุขและทุกข์ มันคือจิตที่ว่างเสียจากตัวกูและของกูโดยแท้จริง จิตไม่มีความรู้สึกยึดมั่นหมายมั่นว่าตัวกูหรือว่าของกู เป็นจิตที่รู้แจ้งเป็นจิตที่ฉลาด จนสลัดออกไปเสียทั้งสองอย่าง มันก็เป็นจิตที่ว่าง จิตว่างนี่ไม่ได้แบกไว้ทั้งสุขทั้งทุกข์ มันจึงเป็นจิตที่ปราศจากความทุกข์โดยสิ้นเชิง ที่นี้ก็มาดูกันต่อไป ว่าทำอย่างไร จึงจะเป็นเช่นนั้นได้ จะทำกันอย่างไร หรือจะอยู่กันอย่างไร ในการที่จะพ้นเสียได้ ทั้งจากทุกข์และจากสุข คำตอบ มีจิตที่มิได้หมายมั่นอะไรว่าเป็นตัวกูของกูพูดแล้วมันก็ฟังดูซ้ำๆซากๆจิตที่ไม่ได้ยึดมั่นหมายมั่นอะไรว่าเป็นตัวกูของกู เรียกอีกอย่างหนึ่งก็ว่ามันเป็นจิต ล้วนๆจิตล้วนๆจิตไม่มีอุปาทาน จิตก่อนแต่จะเกิดกิเลสจิตก่อนแต่ที่จะเกิดอุปาทาน นี่เป็นจิตล้วนๆปราศจากความหมายแห่งตัวกูของกู นี่แหละจะเป็นจิตที่จะอยู่ได้ โดยพ้นเสียหมด โดยพ้นเสียทั้งทุกข์และทั้งสุข จิต ล้วนๆไม่ได้หมายมั่น อะไรว่าเป็นตัวกูของกูนี่คือจิตที่ว่างจาก ความหมายมั่น และว่างจากความทุกข์ จิตว่างเป็นคำที่ฟังยาก คนที่ฟังไม่เข้าใจก็เอาความโง่ของตัวเองมาตีความหมาย ก็เอาคำว่าจิตว่างนี่ไปล้อเลียนอยู่ ที่จริงจิตว่างนั่นคือจิตที่มันว่างจากปัญหา ทุกๆอย่างว่างจากกิเลสว่างจากความทุกข์ โดย หัวหารธรรมดาก็ว่ามันว่างจากความมีตัวกูว่างจากความมีของกู จิตชนิดนี้แหละมีเถิด มันจะไม่เป็นทุกข์เพราะแสวงหาความสุข มันจะไม่เป็นทุกข์เพราะหลงไหลในความสุขที่ได้มา ให้ทุกคนทำหน้าที่ของตนของตนอยู่ด้วยจิตชนิดนี้และทำอย่างสนุก มันไม่เป็นทุกข์มันก็ต้องสนุกหรือมันควรจะสนุก จิตที่ไม่หมายมั่นเป็นตัวกูของกู ไม่เอาอะไรข้างในเป็นตัวกูไม่เอาอะไรข้างนอกเป็นตัวกูทั้งข้างนอกและข้างในไม่มีอะไรที่เป็นตัวกูหรือเป็นของกู มันว่างถึงที่สุดอย่างนี้มันก็เต็มไปด้วยสติปัญญาและความบริสุทธิ์ นั่นมีความรู้หรือสติปัญญา อย่างสูงสุดอย่างแท้จริงเมื่อมันว่างเสียจากสิ่งสกปรกคือตัวกูของกู ตัวกูของกูมันเป็นกิเลส พอเข้ามาครอบงำจิตจิตที่เคยมีธรรมชาติเป็นความรู้เป็นความบริสุทธิ์มันก็มืดมันก็ไม่รู้มันก็สกปรกเศร้าหมองไป พอเอาความยึดมั่นถือมั่นว่าตัวกูของกูซึ่งเป็นของใหม่นี่ออกไปเสียจากจิต จิตก็มีสภาพเดิม คือมีปัญญาและมีความบริสุทธิ์ ตามหลักที่กล่าวว่าจิตนี้ประภัสสร ตลอดเวลาที่อุปกิเลสไม่จรเข้ามาครอบงำมันมีปัญญามันมีความบริสุทธิ์ จึงเป็นจิตที่มีปัญญา มีความบริสุทธิ์ เอาตัวกูของกูออกไปเสียจิตก็มีปัญญาและมีความบริสุทธิ์ ก็ทำงานได้สนุก เป็นกำลังให้ทำงาน ปัญหาเรื่องเหตุเรื่องกำลังที่จะผลักดันให้ทำงานนั้น ตามธรรมดาก็คือกิเลสคือความอยากคือตัณหาอุปาทานนั่นของคนธรรมดา แต่คนที่มีจิตว่างจากกิเลสว่างจากตัณหาแล้วก็มีปัญญาและมีความบริสุทธิ์นั่นเอง เป็นกำลัง หรือเป็นโมทีฟ ทำให้ มีกำลังที่จะทำการงานยิ่งไปเสียกว่ากำลัง ของกิเลสไปเสียอีก ฆราวาสทำได้ฆราวาสทำได้ฆราวาสทำได้ โดยลืมความเป็นฆราวาสเสีย มีจิตชนิดที่รู้จักความทุกข์และจะดับทุกข์อย่างเดียว ให้สมกับที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า ฉันกล่าวแต่เรื่องความทุกข์กับเรื่องความดับทุกข์เท่านั้น ฉันไม่ได้กล่าวเรื่องความเป็นฆราวาสความเป็นพระ ในฐานะเป็นเรื่องสำคัญหรือตรงกันข้าม ฆราวาสหรือบรรพชิตก็มีทุกข์และจะต้องดับทุกข์เหมือนกันเพราะฉะนั้นเรื่องสำคัญมันจึงมาอยู่ที่เรื่องความดับทุกข์ เสียให้ได้ จิตที่ว่างจาก อวิชชาอุปาทานมันก็มีกำลัง ของธรรมชาติตามธรรมชาติอย่างยิ่งให้ทำหน้าที่การงาน อย่าไปมัวคิดถึงเรื่องพระเรื่องฆราวาส ถ้าจะคิดก็คิดแต่เพียงว่า ความเป็นพระเป็นบรรพชิตนั้นสะดวกใน การที่จะดับทุกข์ ยิ่งกว่าฆราวาสบ้างเท่านั้นเอง ฆราวาสก็ต้องดับทุกข์บรรพชิตก็ต้องดับทุกข์เป็นบรรพชิตสะดวกหรือง่ายกว่าบ้างแต่ฆราวาสก็จะอยู่เฉยๆไม่ได้ มันจะต้องพยายามทำความดับทุกข์โดยลืมเสียว่า ฆราวาสนี่เป็น อุปสรรคของการที่จะดับทุกข์ ความทุกข์มีที่ใครคนนั้นจะต้องดับทุกข์จึงต้องดับทุกข์กัน ทั้งพระและฆราวาส ขอให้ดับทุกข์เสียได้ทั้งที่เป็นทุกข์โดยตรง และ ทุกข์โดยอ้อมที่เกิดมาจากความหลงในความสุข ดับเสียให้ได้ทั้งสองทุกข์ คือทั้งทุกข์โดยตรง และทุกข์ที่เกิดมาจากความหลงในความสุข หลงในความหมายหรือคุณค่าของความสุข ที่เป็นเรื่องหนักแก่จิตใจ ทำอย่างนี้ได้เรื่องก็จบ หวังว่าท่านผู้ฟังทั้งหลายคงจะมีความรู้ความเข้าใจเพียงพอในข้อที่ว่า จะพ้นจากทุกข์นั้นต้องพ้นจากสุขด้วย โดยพยายามไม่หลง ไหลในเรื่องของความ สุข ความสุขก็กลายเป็นของธรรมดาไป ไม่เป็นที่ตั้งแห่งความทุกข์ เขาก็จะอยู่อย่างเป็นสุขที่แท้จริง ได้ด้วยกันทุกทิพาราตรีกาลเทอญ